สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ วันนี้เราก็ มาเปลี่ยนอาชีพโจรกันนะครับ ผมก็ว่าจะทำนานแล้วนะครับ แต่ลืมนะครับ ทิ้งตัวไว้นานมากนะฮะ ก็เปลี่ยนอาชีพโจรเนี่ยต้องมาที่เมืองมอลล็อกก่อนนะครับ เมืองทะเลทรายนั่นเองนะครับ แล้วก็เดินขึ้นมาตรง warp ซ้ายบนนะครับผมก็จะมาเจอกับ map นี้ map ที่ผมอยู่นี่เองนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาซ้ายบนอีกนะครับ ก็ save ไว้ก่อนนะ แล้วก็ขึ้นมาปุ๊บเข้าไปในพีระมิดนี้ นี่เข้าไปครับผม เดินไปครับ อ้าว ลืมใส่มีด สวยแล้ว จิ้มมีดครับ เอามีดทิ่มเข้าไปนะฮะ ก็ไปตรงจุดกึ่งกลางของแผนที่นะครับ มันจะเป็นทางลงไปชั้นล่างนะฮะ ใครช่างโหดเหี้ยมอำมหิต ลากค้างคาวใส่โนวิทได้ มันเปลืองยารู้ไหม นี่ครับ เราก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ไม่ต้องกลัวหลงครับ ดูตามแผนที่เอานะฮะ ครับ เดินไปครับ เดินไปครับ นี่ครับ ถึงทางลงแล้วนะครับผม อันนี้คือจุดหมายของเรานะ พอลงมาปุ๊บ ก็ไปที่ห้องทางซ้ายมือนะครับผม จะเป็นสมาคมของโจรนะครับ โจรต้องดูลึกลับลึกลับหน่อยนะครับ อยู่ใต้พีระมิดนะฮะ นี่ไปครับ มีเห็ดขายด้วย โคตรแพงเลย อันละ 30,000 กับ 10,000 นะครับ เห็ดนี้ตีฟรีนะ ก็ คุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ ผู้หญิงคนข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าข้าต้องการจะเป็น Thief นะครับ บอกว่ามา เราก็กด enter ไปเรื่อยๆเลยก็ได้ครับผม นี่ครับ ไปครับผม ก็ให้ไปหาเห็ด เห็ดเนี่ยเราต้องไปด้านนอกพีระมิดนะครับ มันจะมีคน NPC ตัวหนึ่งนะครับ คุยกับมันแล้วมันจะส่งไปที่ฟาร์มเห็ดนะครับ เราก็ไปขโมยเห็ดมานะฮะ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินไปเลยครับ วาร์ปออกมานะฮะ ปึ๊บ นี่เราสามารถใช้ทางลัดได้นะครับ อันนี้คือทางลัดนะฮะ ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้ตายนะครับ เป็นทางลัดนะครับ อยากให้ออกมาเจอว่า อ๋อ มันตายแล้วมันออกมาตรงนี้นี่เองนะครับ อย่าลืม save ไปด้วยนะ ไม่งั้นจะเกิดไหนก็ไม่รู้นะครับ NPC มันจะอยู่ตรงใกล้ๆกับบ่อน้ำนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมเดินขึ้นไปใกล้ๆบ่อก่อนเนี่ย ตัวนี้ นี่ครับ คล้ายๆรถเข็นส้ม นี่ครับ โบกัสแมนนะฮะ นี่คุยปุ๊บเขาจะวาร์ปเราเข้า map ไปเลยนะครับผม นี่ครับ mushroom นะครับผม อันนี้คือ เห็ดนะครับที่เราต้องมาตีนะฮะ ก็ ถ้า พยายามถอดมีดนะครับผม ก็กด double click เพื่อให้มันถอดอาวุธออกไปนะครับผม แล้วเราก็จะตีเร็วขึ้นนะครับ แต่มันก็มีตัวน่ารำคาญอยู่เหมือนกันนะครับ ก็พวก แมลงหนอนอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ถ้าเอาสะดวกก็ใส่มีดทิ่มนะครับ ทิ่มไม่กี่ทีก็ตายนะครับ มันจะเป็นมอน auto ในนี้นะ ในนี้อย่างเดียวนะครับผม ส่วนคะแนนเราต้องเก็บให้ได้25คะแนนนะครับ ไอ้ นี่ครับ อันนี้คือ เห็ด ไอ้ที่มันเขียนว่าเน็ตเนี่ย Orange Net Mushroom เนี่ยจะได้3คะแนนนะครับ ส่วนอีกอันนึงได้1คะแนนนะครับ ก็เก็บแล้วรวมคะแนนให้มันได้25อันนะครับผม นี่ครับ เราก็ตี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 ไปนะครับ เห็ดเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับ monster พิเศษนะครับ ตีเข้าทีละ1นะครับ ทั้งเห็ดทั้งหญ้าอะไรพวกนี้นะครับ ตีเข้าทีละ1นะครับผม ก็ อาศัยความเร็วในการโจมตีเอานะครับ ก็ถอดดาบถอดมีดอะไรให้หมดนะฮะ แล้วก็ตีเอาเร็วกว่านะครับผม นี่ครับ ไอเห็ดนี้มัน ไม่ได้ auto นะ ตีไปก็ไม่ได้อะไรนะครับ มันเก่งด้วยนะครับ เลเวล น้อยๆเนี่ย เพิ่งแบบ job 10มาใหม่ๆเนี่ยอาจจะสู้ลำบากนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าไปบวกกับมันเลยนะฮะ เราก็เก็บเห็ดของเราไปนะครับ 25 คะแนนเท่านั้นนะครับ ก็ หวังว่าจะได้เห็ดไอ้ที่มันเขียนว่าเน็ตเยอะๆนะครับผม จะได้ไม่ต้องอยู่กันนานนะครับ กลัวไม้ผีเหลือเกินนะครับ เหมือนจะมีไม้ผีกัน เหมือนจะหักไม้ผีกันข้างในนี้ได้ด้วยนะ หวังว่าเราจะไม่เจอนะครับผม ทำไมมัน drop ยากจังเนี่ยฮะ นี่พูดมาตั้งนานแล้วยังได้แค่2เม็ด2เห็ด2ต้นอยู่เลยนะครับ นี่ครับ ตีมาประมาณ4ต้นแล้วตอนนี้นะครับผม ไหนๆก็ระหว่างรอก็สาธยายไปก่อนครับ อาชีพโจรเนี่ยมันเปลี่ยนได้เป็น2อาชีพนะครับ อาชีพแรกคือ Assassin นะครับ นักฆ่านะครับ อีกอาชีพหนึ่งก็คือ Rogue นะครับ หรืออันธพาลนะครับ น่าจะแปลงั้นแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ Rogue เนี่ย โดยนะครับ มันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ Assassin เนี่ยเป็นนักฆ่านะครับ ก็จะมี skill แบบว่าหายตัวอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้อาวุธประเภทกาต้าก็ได้นะครับ เป็นทางเลือกนะครับ เป็นกาต้า มันก็มีหลายศาสตร์ครับ แอด คี แอดกาต้า แอด กาต้าเบิล กาต้าคี มีดเบิล มีดคี กาต้าเบิล โอ้ เยอะเหลือเกินนะครับ ก็วนอยู่แค่นี้ครับ มีดเบิล มีดคี กาต้าเบิล กาต้าคีนะครับ แล้วก็สายโซ สายนู่นนี่นั่นเยอะเหมือนกันนะครับ Rogue นี่ก็หลายสายเหมือนกันนะ เท่าที่ทราบนะครับ ก็มี สายปกติก็คือสายธนู เอ้ย สายปกติเลย agi strength ธรรมดาเนี่ยแหละฮะ ก็จะเป็นสายขโมยนะครับ ส่วนใหญ่อัพไว้แบบ ข้อดีของ Rogue ก็คือมี skill ที่สามารถเมื่อโจมตีปุ๊บมีโอกาสติด steal นะครับผม ก็คือมีโอกาสขโมยของจาก monster ได้นั่นเองนะครับผม ก็เป็นตัวที่ หาตังหาของได้ดีนะครับ เพราะ steal auto นะครับ ไม่ต้องกดเองไม่เสีย SP ด้วยนะฮะ แล้วก็สายแปลกๆ อย่างสายธนูอะไรอย่างนี้นะครับ เอาไว้เล่น Guild War ได้นะครับ สายเวทก็มีนะ แต่สายเวทอาจจะต้องรอ high class อะไรพวกนั้นหน่อยนะฮะ นี่ครับ ก็หลักๆก็คือ 2 อาชีพนี้ครับ ก็ Rogue กับ Assassin ดีคนละแบบนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเล่นนะครับ ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ แล้วข้อดีของ Ragnarok ก็คือมัน อาชีพเหมือนกันแต่ status ต่างกันก็ไปคนละสายได้เหมือนกันนะครับ อย่าง แอดคีเนี่ยมันอัพ strength AGI luck ใช่ไหมครับผม บางคนก็เป็นแบบ AGI luck ล้วนๆอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นสายแอดคีเหมือนกันแต่คนละแบบนะครับผม status ต่างกันก็ได้นะฮะ ก็มันเป็นถือว่าเป็นข้อดีความหลากหลายของเกม Ragnarok นะครับ ซึ่งเราจะสามารถเป็น แบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่แนวที่ชอบเล่นนะครับ นี่พูดยังมาตั้งนานแล้วนะครับ ได้มาอย่างละ2ต้นเท่านั้นนะครับ ช่างลำบากชีวิตจริงๆนะครับผม มีผู้ร่วมอุดมการณ์นะครับ ตอนนี้วิ่งเดินมาแล้วก็วิ่งไปนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ 6 คะแนนบวก 3 ก็ 9 คะแนนแล้วครับ เหลืออีก 16 เท่านั้นนะครับ อีกนิดเดียวเลยนะครับ นิดเดียวจริงๆนะฮะ เมื่อกี้ขายหน้า NPC เลยอันละ 30,000 กับ 10,000 นะครับ นี่เข้ามาเก็บเถอะครับ ถ้าไม่ได้มีตังค์เหลือกินเหลือใช้มากก็ตีๆเอาครับ สักพักหนึ่งก็ได้แล้วนะฮะ รำคาญแค่พวกแมลงพวกหนอนพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าลุ้นการ์ดไปนะครับ ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับ ตีแค่ให้มันไม่ตีเราตายเท่านั้นเองนะครับ เพราะข้างในนี้มอนเป็น auto นะครับ ยกเว้นเห็ดสปอร์นะครับ มันจะไม่ auto ให้นะ เดินชิวๆนะครับ ทั้ง map เป็นของเรานะครับ ไม่มีใครมาเลยนะครับ อันนี้มันดึกแล้วนะครับ ผมอัดตอนค่ำมืดๆแล้วเนี่ย เที่ยงคืนแล้วมั้งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ มันก็เลยดูคนน้อยไปนิดนึงนะครับผม นี่ครับ อ๋อ อย่าลืมนะครับว่าจะเปลี่ยนอาชีพได้ต้อง job level 10 นะครับ ก็อยู่ใน training ground ให้ครบนะครับ แล้วค่อยออกมาจะสะดวกกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องออกมาหามอนตีข้างนอกนะครับ มอนใน training ground มันค่อนข้างจะชุกชุมนะครับ ตีง่ายแป๊บเดียวนะครับ ชอนชอน นี่ครับ ก็ตีชอนชอนตีหนอนไปนะครับ เผื่อได้การ์ด ถึงได้มาก็ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่านะครับ เพราะแบบไม่ค่อยมีคนใช้เลยนะครับ ชอนชอน นี่ โอ้ ตีเข้าไปนะครับ ตีจนจะ up level อยู่แล้วเนี่ย ยังไม่ได้เลยเนี่ย ดูครับ 91% แล้วเนี่ย อีกนิดเดียวนี้เวลขึ้นแล้วเนี่ย เพิ่งได้มา 10 คะแนนนะครับ น้ำตาจะไหลนะครับ ต้องตีถึงเมื่อไหร่เนี่ย นี่ครับ ผู้ร่วมอุดมการณ์นะครับผม สู้เขาทาเคชิ นี่ครับ จะเห็นว่าเห็นไหมครับ ว่าผมตีเร็วกว่าเขานะครับ เนื่องจากผมถอดอาวุธแล้วนะฮะ เห็ดหายเห็ด นี่ อยู่ในนี้นี่ชีวิตค่อนข้างจะอึมครึมนะครับ เพลงก็ไม่ค่อยเร้าใจนะครับ แสงสีก็มืดมัวนะครับ ในดันเจียน อารมณ์เหมือนอยู่ดันเจียนเลยนะฮะ แถมของไม่ drop อีกต่างหากนะครับ โอ้ยดงเห็ด เดี๋ยวตีชอนๆก่อนนะครับ อีกแค่ 15 คะแนนเท่านั้นนะครับ ก็เน็ต 3 อันนะครับ คิดง่ายๆ ก็หวังว่ามันจะให้มานะครับ ครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับผม สู้เขาต่อไป โนวิดน้อย นี่ครับ ก็ระหว่างนี้เราก็โฆษณานะครับ เต็มที่นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้เข้าในฟีดนะครับ ก็คือถ้าไม่กดเนี่ยมันไม่ค่อยเข้านะครับ ต้องมา search เองนะครับ กดเถอะครับ มันจะได้เห็นคลิปนะครับ หรือไม่ก็ไปกด ติดตามในแฟนเพจ Kamonway ก็ได้นะครับ Kamonway Channel นะ มันมี 2 อันนะครับ มี kamonway.com กับ Kamonway Channel นะครับ .com เนี่ยเป็นพวกมีสาระนะครับ ซึ่งไม่ค่อยได้เข้าไปเขียนอะไรเลยครับ เดี๋ยวนี้เล่นแต่ Game นะฮะ ก็ไปกด follow กดไลค์ของเพจ Kamonway Channel ดีกว่านะครับ ก็มีพวกเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น Game Rack เนี่ยนะครับล้วนๆนะฮะ อาจจะมี Game อื่นบ้างนะครับ นานๆทีนะครับ หรือไม่ก็ ไปอ่านบทความผมก็ได้นะครับ ก็มีเขียนบทความไว้บ้างนะครับ ในเว็บ kamonway.com นะ ก็ลองไปอ่านๆดูได้นะครับ ที่เขียนไปเมื่อไม่นานมานี้ก็เป็นพวกวิธีการซื้ออาวุธธาตุอะไรอย่างนี้นะครับ หรือสถานที่เก็บเลเวลอะไรแบบนี้นะครับ ก็ เอาไว้เผื่อใครยังไม่ทราบครับ ก็ลองไปอ่านดูได้นะครับ ตอนนี้เราก็ 3 4 12 12บวก9นะครับ 21 แล้วนะครับ โอเคครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ความฝันที่จะเป็นโจรของเรานี้ใกล้จะเป็นจริงแล้วนะครับ อีกแค่ 4 แต้มเท่านั้นนะฮะ นี่ครับ เรามีผู้ร่วมอุดมการณ์อีกคนหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ สปอร์นะครับ เอาไว้เปลี่ยนเป็นโจรก่อนเข้าไปบวกกับมันนะ บวกตอนเป็นโนวิดนี่ลำบากลำบากนะครับ โนวิดมันเลือดน้อยครับ ก็เลือดแค่100เดียวนะครับ มันตีทีละ50 ปั๊มไม่ทันก็ล่วงแล้วนะฮะ เผลอๆโดน skill ตายเลยก็มีนะครับ รู้สึกมันจะใส่ skill ธาตุน้ำได้นะถ้าไม่ผิดนะฮะ ตอนนี้ก็ 22 คะแนนแล้วครับ อีก 3 คะแนนนะครับ ขอแค่เน็ต เห็ดเน็ตมาอีก 1 อันเท่านั้นนะฮะ เราก็จะได้ออกไปแล้วนะครับ แต่เป็น 1 อันที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ไม่มาสักที มาตีตีตีนะครับ ตีมันเข้าไปครับ ตีจนเห็ดร้องขอชีวิต บางคนก็เข้ามาตีจนได้การ์ดหนอนไปก็มีนะครับ ถือว่า มาตีเห็ดได้หนอนนี้กำไรโคตรๆเลยนะ ถึงหนอนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้แบบแต่ก่อนนะครับ หนอนยังพอว่าครับ เดี๋ยวนี้ drop นี้การ์ด drop นี้แทบไม่ค่อยมีคนใช้เลยนะครับ เนื่องจาก patch Renewal เนี่ย deck มัน เพิ่มความเร็วไม่เยอะนะครับ มันต้องใช้ deck จำนวนมากนะครับ ในการลดความเร็วในการไล่เวทนะฮะ ปึ๊บ อ้าว ผิดทางนะครับ มันต้องไปทางขวา โอเค ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้นะครับ เราก็เดินมาเตรียมออกเลยแล้วกันนะครับ น่าจะเจอเห็ดเยอะนะครับ แค่ไม่กี่คะแนนเท่านั้นนะฮะ 3 คะแนน ขอเห็ดอีก1ดอกเท่านั้น เอามา เอาเห็ดมา จะเอาเห็ด ไม่ได้ ไม่ใช่เห็ดนี้ เอาอีกเห็ดหนึ่งสิ นะครับ เป็นคลิปที่ไม่ค่อยมีสาระนะครับ ก็คือหลักๆก็คือไปคุยกับ NPC แล้วมาตีเห็ด ให้ครบ25คะแนนแล้วก็กลับไปคุยใหม่นะครับ เป็น quest ที่ง่ายๆนะครับ แต่ใช้เวลาพอสมควรเลยนะ นี่ครับ อีกนิดเดียวนะครับ หวังว่าจะจำไม่ผิดนะ ขี้เกียจเข้ามาใหม่นะฮะ เข้ามาครับ ตีครับ ตี ตีมันเข้าไปครับ อีกนิดเดียวครับ อีก1ต้นเท่านั้น จะอะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้ 1อันเท่านั้นนะครับ 1อันเท่านั้น ได้แล้วนะครับ ทำไมไม่ได้ตั้งแต่เมื่อกี้นะครับ จะได้ออกไปเลยนะครับ มาไม่เป็นไรครับผม เราสามารถกดบีวิงออกไปได้เลยนะ ไม่ต้องเดินนะครับ ไปครับ คราวนี้ไม่ต้องตายแล้วนะครับ นี่มาครับ ออกมาอยู่ข้างนอกปุ๊บ เราก็เดินกลับไปคุยกับ NPC ตัว แถวๆนั้นใหม่นะฮะ ก็เดินไปครับ เดินไป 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 นี่ครับ เดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อยๆครับ มุมซ้ายบนนะครับ เข้าพีระมิดไป นี่ มาครับ มาครับ เดินมา ถ้าใครยังไม่ชินทางนี่ก็แนะนำว่าดูแผนที่บ่อยๆนะครับ ผมจำได้เพราะผมมาบ่อยมากนะครับพีระมิดเนี่ยแต่ก่อน ตอนเคยเล่น Archer นะครับ สมัยแรกๆเลยนะครับ ที่สมัยนิยมยิงข้ามฝั่งกันนะฮะ ก็ Archer นี่ คือสักพักเนี่ยไม่เกินเวล 20-30 เนี่ยต้องมาพีระมิดแล้วนะครับ มาอาศัยยิงข้ามฝั่งจากชั้น 3 เอานะครับ คนแก่รำลึกความหลังครับผมก็ ถ้าใครอยู่ยุคนั้นมันก็คงจำได้นะว่าพีระมิดมันเคยฮิตขนาดไหนนะครับผม แล้วการ์ดเทมก็มานะครับ ทุกคนไปนู้นหมดเลยโอเคครับ ก็หลังจากเข้าห้องมานะครับผม ก็เข้ามาคุยกับนี่ครับ NPC ตัวด้านในนะครับ ตัวผู้ชายคนนี้นะครับผม นี่ 27 คะแนนนะครับ ที่ผมได้นะครับคะแนนต้องมากกว่า 25 จริงๆด้วยนะครับ โอเคครับ ก็นี่ กลายเป็นโจรแล้วนะครับผม นี่ skill มาแล้ว โอเคครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าใน feed ของ YouTube นะครับ จะเห็นว่าโจรเนี่ยเปลี่ยนง่ายๆนะครับ ก็แค่เดินมาคุยกับ NPC ผู้หญิงใต้พีระมิดนะ แล้วก็เดินออกไป ตีเห็ดในฟาร์มนะครับ เอามาสัก ถ้าเน็ต 3 คะแนน ถ้าเป็นอีกอันนึงเนี่ย1คะแนนนะครับ เอามารวมกันให้ได้ 25 คะแนนขึ้นไปนะครับ แล้วก็กลับมาคุยกับ NPC ตัวผู้ชายนะครับ เท่านี้เราก็ได้เปลี่ยนเป็นโจรสมใจแล้วนะครับโอเคครับ ก็คลิปนี้ขอตัวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ